โอเค มาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วเนาะ บทที่ 10 ก็คือ WAN Technology WAN เนี่ยก็ย่อมาจาก Wide Area Network เนาะที่เราเคยได้เรียนไปแล้ว ก็มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า switching network อยู่ ก็คือการส่งข้อมูลระยะไกลส่งข้ามเครือข่ายด้วย switching node ก็ดูจากรูปนี้เนาะ switching node เนี่ยก็คือพวกเนี่ยตู้ต่างๆ คอมต่างๆ ที่เป็นแบบนี้ แล้วก็ส่งข้ามกันไปกันมาได้ โดยที่ node เนี่ยมันจะไม่ได้สนใจนะว่าข้อมูลที่มาเนี่ยมันคืออะไรบ้าง แต่ว่ามันสนใจแค่ว่ามันจะส่งให้ใคร แล้วก็ปลายทางเนี่ยจะเป็น terminal เป็นคอมหรือว่าเป็นโทรศัพท์ แล้วก็เขาจะเรียก collection node เนาะที่มันเชื่อมเชื่อมกันเยอะๆอย่างนี้เนี่ย มันก็จะเรียกว่า communication network ก็คือการสื่อสารเครือข่ายการสื่อสารประมาณนั้น ส่วนเกณฑ์ในการเลือก path ที่จะไปเนี่ย สมมติว่าอันนี้เนี่ยมันมี 2 path ที่จะไปได้เนี่ย ก็คือ minimum hop ก็คือการที่มันจะผ่าน node เนี่ยเยอะมากแค่ไหน แล้วก็ least cost ก็คือค่าใช้จ่ายของการผ่าน node node นั้น ก็เดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนในอนาคตเนาะ แล้วก็ไอ้นอกนอกกลมๆก้อนเมฆตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า end device เนาะ node ก็คืออันนี้ ก็คือจะเชื่อมต่อกับ node หรือว่า station ก็ station ก็อย่างเช่นอันนี้ node ก็คือ node กับ node เชื่อมด้วย multiplexer ก็ที่เราเรียนกันไปตอนที่แล้วเนาะ แล้วก็มันจะเชื่อมแค่บางส่วนเนาะ ไม่ใช่ว่า1เนี่ยจะต้องเชื่อมกับทุกๆอันเลย มันก็เชื่อมแค่ 2 กับ 4 แล้วก็ถ้าจะไป 5เนี่ยก็ค่อยไปผ่าน 2 3 อะไรอย่างนี้ บางการเชื่อมเนี่ยมันจะมีการเชื่อมที่ซับซ้อน เพราะว่าเรื่องความน่าเชื่อถือเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราผ่านเส้นทางนี้ไปแล้วแบบ เออ มันมีแค่เส้นทางเดียวเนี่ยมันก็จะไม่น่าเชื่อถือ เพราะว่ามันก็มีโอกาสที่จะพังได้ เขาก็เลยสร้างเส้นทางสำรองขึ้นมาด้วย แล้วก็ switching node เนี่ยก็จะswitching network เนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 ตัวใหญ่ ๆ ด้วยกันก็คือจะเป็น circuit switching เนาะกับ packet switching Circuit switching เนี่ยก็คือการสร้างเส้นทางการเชื่อมแบบคนอื่นเนี่ยจะใช้ไม่ได้ เป็นระหว่าง2 station เท่านั้น ยกตัวอย่างง่ายๆที่ใช้กันในชีวิตประจำวันเนี่ยก็คือการโทรศัพท์นั่นเอง จะแบ่งเป็น 3 เฟสก็คือ establish ก็คืออย่างเช่นการกดเบอร์แล้วก็รอสาย transfer ก็คือส่งข้อมูลก็คือตอนที่คุยคุยกันไปคุยกันมา disconnect ก็คือการวางโทรศัพท์ การประยุกต์ใช้ก็คือตัว circuit switching เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ เพราะว่าคนอื่นเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วมันก็ต้องใช้เวลาเนื่องจากว่ามันต้องรอคู่สายเนี่ยรับสาย แต่ว่าข้อมูลเนี่ยมันจะมีความลื่นไหลมาก อย่างเช่นอันนี้ก็คือตู้ชุมสายไอสีเทาๆเนี่ยมันก็คือ node แต่ละ node เนาะก็คือว่าโทรไปแล้วก็เออจะชุมสายกันทั้งหมดแล้วก็ส่งมาปลายทางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไอในตู้แต่ละตู้เนี่ยมันก็จะมีสิ่งเหล่านี้ก็คือมี 3 อย่างหลักๆ ก็คือมี Control Unit Digital Switch แล้วก็ Network Interface Digital Switch เนี่ยก็คือจับคู่ต้นทางปลายทางว่าจะส่งไหนไปไหน ไหนไปไหน ไหนไปไหน Control Unit เนี่ยก็คือการสร้างการเชื่อมต่อหรือว่า establish รอสายดูว่ามันว่างไหมก็คือไอขั้นตอนเมื่อกี้เนี่ยแหละไอสามขั้นตอนตัวนี้เนี่ยสาม phase ตัวนี้เนี่ยก็คือว่ามาอยู่ใน Control Unit แล้วก็ถ้าเกิดว่าเชื่อมต่อสำเร็จเนี่ยก็มันจะเป็นการ control ไม่ให้คู่สายเนี่ยหลุด แล้วก็ตัดการเชื่อมต่อถ้าเกิดว่าคู่สายต้องการจะวาง แล้วก็ Network Interface ก็คือหน้าตาการเชื่อมต่ออะไรประมาณนั้น แล้วก็อันนี้เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น 2 แบบหลักๆ อีกก็คือเป็นแบบ blocking กับ non blocking blocking เนี่ยก็คือว่าทำให้มันบล็อกกันก็คือทำให้มันสายไม่ว่างได้ ถ้าเกิดว่าคู่สายเนี่ยมันเต็มอยู่เพราะว่ามันเส้นทางเนี่ยที่ใช้กันเนี่ยมันเต็มแล้วหรืออะไรประมาณนั้นมันก็จะบล็อกได้ก็เหมือนเวลาที่เราไปอยู่ในที่ชุมชนคนเยอะๆ อยู่ในที่ที่คนแออัดมากๆเนี่ยบางครั้งเราก็จะโทรหาใครไม่ค่อยติด เพราะว่าคู่สายเนี่ยมันเต็มอยู่ ส่วน non blocking เนี่ยก็จะเป็นแบบที่เป็นเส้นทางเป็นที่เขาแบบว่าซื้อกันเนาะแล้วก็แบบว่ามันจะมีราคาแพงมากก็คือว่ามันจะเป็นเหมือนแค่ช่องช่องนั้นให้เขาใช้กันเลย แล้วก็สามารถใช้ได้ตลอดเวลาใช้แบบโทรหากันตอนไหนก็ได้ ไม่ต้องแบบว่ามีการบล็อกกัน เพราะว่ามันไม่มีสายไม่ว่างอะไรอย่างนี้ แล้วก็ Circuit Switching เนี่ยก็จะแบ่งได้เป็น Space Division Switching ก็คือการแบ่งพื้นที่นั่นเองก็จะแบ่งเป็น 2 อย่างก็คือ crossbar switch ก็คือจำนวน cross point เนี่ยจะขยายเป็น 2 เท่าของ station เลยมันจะมีเยอะมาก สมมติว่าอันนี้มี station 1 station line 1 กับ station line 2 2 2 อันนี้มันจะเป็น matrix เนาะก็คือว่าพอ station 1 มี station นี้ก็ต้องมี แล้วมันก็แบบว่าต้องจับคู่กันไปเรื่อยๆ มันก็จะทำให้แบบถ้าเกิดว่าคู่สายหนึ่งมี 10 อีกคู่สายหนึ่งมี 10 ก็มีเป็นร้อยจุดเลยที่จะแบบว่าเออเป็น cross point อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ non blocking ก็คือโทรหาได้ทันที เพราะว่ามันคู่สายมันไม่ซ้ำกันอยู่แล้ว มันมีคู่หนึ่งคู่สายมีแค่คู่เดียวอะไรเงี้ย ก็คือเชื่อมกันเป็น matrix ไป ส่วนแบบที่ 2 ก็คือ multi stage อันนี้น่าจะเป็นการลดจำนวน cross point ทำให้มีมากกว่า 1 เส้นทางการเชื่อมต่อ ไม่ต้องทุกทุกทุกเส้นถึงกัน หรือว่าไม่ต้องทุกคู่เนี่ยจะต้องมีคู่หรืออะไรประมาณนั้นเนาะ แต่ว่ามันก็จะทำให้เกิดการ blocking ได้ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยเขาก็ยกตัวอย่างมา T state เนาะ ก็อันนี้ค่ะเขามี 10 10 คู่สาย แล้วเขาก็มาแบ่งแบ่งเป็น 5 กับ 5 แล้วก็แบ่งอีกทีเป็น 2 กับ 2 แล้วก็เอามาcross กัน มันก็จะได้5คูณ2 5คูณ2 5คูณ2 5คูณ2แล้วก็2คูณ2 2คูณ2โดยรวมๆแล้วเนี่ย มันก็ทำให้มีแค่จุดทั้งหมดเนี่ย 10คูณ4ก็คือ5คูณ2 4 อัน แล้วก็4คูณ2ก็คือ2คูณ2เนาะ2อัน ก็ทำให้มีแค่ 48 จุด ลดไปได้ถึงครึ่งหนึ่งเลย เกินครึ่งมา 2 อันด้วยซ้ำแต่ก็คือว่ามันจะเกิดการ blocking อย่างเช่น สมมติว่าช่องแรกอันนี้โทรหาอันนี้ แล้วมันก็ใช้เส้นมาแล้ว ใช้เส้นมาถึงที่ 2 นี้แหละ แล้วตู้นี้โทรหาอันบน มันก็ใช้ 1 กับ 2 ไปแหละ แต่ว่าเส้นที่มีเนี่ยมันก็มีแค่ 2 อันใช่ไหม มันก็เลยเต็มแล้ว มันก็เลยแบบว่า 3 4 5 เนี่ยมันว่างรับได้แต่ว่าโทรไม่ติด เพราะว่ามันใช้เต็ม 2 คู่สายที่มันมี 1 กับ 2 แล้ว แล้วก็ alternative เอาไม่ใช่ ต่อไปเป็น routing เนี่ยก็คือการเชื่อมต่อส่วนใหญ่เนี่ยต้องการเส้นทางมากกว่า 1 สวิตช์เนาะ ต้องหาที่มันเส้นทางที่มันมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีความยืดหยุ่น ก็อย่างเช่นอันนี้เนี่ยเขาก็เหมือนสร้างเส้นทางออกมาเนาะ อันนี้ก็เป็น node แต่ละ node ใช่ไหม เสร็จแล้วเขาก็สร้างเส้นทางออกมา ได้เป็นหลายอันเลย ได้เป็นได้ topology เนี่ยก็อย่างที่เราเรียนไปเมื่อคือการเชื่อมโยงใช่ไหม อันนี้เขาก็การเชื่อมโยงออกมาได้เป็น 4 เส้นทางหลักอะไรเงี้ย แล้วเขาก็มาทำเป็นตารางเนาะ เรียกว่า alternative routing ก็คือเป็นทางเลือกว่าเออเราจะเลือกไปทางไหนถึงจะดีที่สุด อย่างเช่นอันนี้เนี่ยก็คือเขาบอกว่าเส้นไหนไวในช่วงเวลาไหน ตอนเช้าเนี่ยเออเส้นแรกที่จะเลือกเนี่ยก็คือ A คือไวสุด เพราะว่าผ่านตัวเดียวใช่ไหม เออมันก็เป็น A A หมด แล้วก็ช่วงที่ 2 เนี่ย B เส้นทาง B เนี่ยจะไวกว่า ช่วงเส้นทางที่ 3 เนี่ยก็คือ C ก็คือหมายความว่าถ้า B ไปไม่ได้ A ไปไม่ได้ก็ไป C แทนอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะบ่งบอกอย่างเงี้ยเนาะว่าตอนกลางวันอันไหนดีสุดก็คือ A A หมดเลยเนาะตอนเช้าเนี่ยเลือก A อะดีสุด แต่ว่าถ้าเกิดว่า A มันไปไม่ได้แล้วเราไปทางไหนได้อีก ถ้าเป็นตอนบ่ายก็D ดีสุดอะไรประมาณนั้น โอเค อันที่ 2 ก็คือ packet switching basic operation ของมันก็คือมันจะซอยอข้อมูลเป็น small packet เนาะ เวลามันผิดเนี่ย มันก็จะตรวจใหม่แค่แป๊บเดียว เพราะว่าสมมติว่ามันผิดแค่ก้อนเล็กๆเนี่ย มันก็ส่งไปบอกแค่ว่าเออก้อนเล็กนี้ผิด แต่ถ้าเกิดว่าก้อนใหญ่มันผิดเนี่ย แล้วมันก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม มันก็ต้องเริ่มใหม่ทั้งหมด จากที่เอาแค่ก้อนนี้ไปตรวจสอบแค่ก้อนเดียวก็ได้อะไรประมาณนั้น แล้วก็ control info ก็คือเหมือน header ที่เราเรียนเรียนกันมาเมื่อตอนที่แล้วแล้วเนาะ มันก็จะใส่ address ก็คือที่อยู่ของมัน แล้วก็ดูว่าใครส่งให้ใคร แล้วก็เวลารับ packet มาเนี่ย มันจะเก็บไว้แป๊บหนึ่งก่อนเป็น buffer เนาะ แล้วเสร็จแล้วมันก็จะค่อยส่งให้ node ถัดๆไป อันนี้ก็เป็นรูปอธิบายนะว่าแบบว่า เออเนี่ยมันก็มาเป็นก้อน มันก็ซอยเป็นก้อนเล็กๆ แล้วก็แปะ control info หรือว่า address เข้าไปว่าใครส่งให้ใครอะไรประมาณนั้น แล้วก็ค่อยส่งผ่านไป ข้อดีของมันของ packet switching เนี่ยก็คือว่าถ้าใช้สายเนี่ยจะมีประสิทธิภาพสูงมาก เพราะว่าเป็นก้อนเล็กมันก็จะส่งไวส่งผ่านสายไปทีละก้อนทีละก้อนทีละก้อน แล้วก็เวลาที่ สายว่างเนี่ยมันก็จะเข้าคิวแล้วก็ค่อยๆส่งเลยก็คือว่าถ้าสายไม่ว่างเนี่ยก็ไม่เป็นไรเพราะมันเก็บเป็น buffer ไว้แป๊บหนึ่งก่อน เพราะฉะนั้นเวลาที่สายไม่ว่างเนี่ยมันก็จะรอ รอแล้วก็ค่อยส่งไป พอมันค่อยส่งไปเนี่ยมันก็จะข้อมูลไม่หายใช่ไหมเพราะว่ามันถูกรับอยู่เสมอ เพราะว่าพักอยู่ที่ node แล้วก็กำหนด priority ได้ก็คือว่าเออกำหนดได้ว่าจะให้เออก้อนนี้สำคัญนะเอาก้อนนี้เข้าไปก่อนอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องเรียง 1 2 3 4 ทุกครั้ง ก็อันนี้เป็นตัวอย่างข้อมูลเนาะว่าถ้าเป็น1 packet เนี่ยมันก็จะเป็นใหญ่ ๆ แล้วมันก็อันตรงนี้ก็คือระยะเวลานะมันก็จะใช้เวลานาน เพราะว่ามันส่งข้อมูลเยอะยาว แต่ถ้าเกิดว่าแบ่งเป็น2 packet เนี่ยมันก็จะส่งData 1 พร้อม header ใช่ไหม แล้วมันก็อ่ะส่งเสร็จแล้ว Data 1 ก็ไป ช่องตัวนี้ว่างก็เอา Data 2 เข้ามาได้เลย แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ มันก็จะเสร็จไวกว่า อันนี้ก็เห็นเลยว่ายิ่งเสร็จไวเนี่ยมันก็เป็นความยาวเวลาการเสร็จไว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเนี่ย อันเนี้ยมันก็อาจจะเยอะเกินจำเป็นไปนิดนึง ถ้าเกิดว่า header เนี่ยมันเยอะไปมันก็จะทำให้ข้อมูลเนี่ยมันซับซ้อน เพราะว่ามันก็จะงงว่า เออ อันนี้ก็ส่งให้คนนี้ อันนี้ก็ส่งให้คนนี้สรุปว่าส่งให้คนไหนอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกแต่พอดี Switching technique เนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 อันก็ได้ด้วยกันก็คือแบบ datagram กับแบบ virtual circuit datagram ก็คือแต่ละ packet เนี่ยวิ่งอิสระจะวิ่งไปไหนก็ได้ตามใจฉัน เพราะว่าเราแปะ header แล้วมันก็รู้แล้วว่ามันต้องไปหาใคร มันก็วิ่งไปมั่วๆตามหาเส้นทางที่มันต้องการไปอะไรเงี้ย แล้วก็มันจะมีข้อเสียนิดนึงก็คือว่ามันจะถึงปลายทางแบบไม่เป็นลำดับ แล้วมันก็อาจจะหายไปเลยก็ได้ ผู้รับเนี่ยมันก็เลยเป็นหน้าที่ของผู้รับที่จะต้องเรียงว่าเออหนึ่งสองสามสี่มาหรือยังนะ แล้วถ้าเกิดว่าหนึ่งสองสี่อ่ะสามหายแล้วก็ค่อยเรียกใหม่ อันนี้มันก็จะมีข้อดีตรงที่มันไม่ต้อง set up แล้วมันก็มีความยืดหยุ่นเนาะ ส่วน virtual circuit ก็คือหาเส้นทางล่วงหน้าว่า A ถ้าสมมุติว่า A ไป B เนี่ย เส้นทางไหนดีที่สุด สมมติว่า A B ใช่ไหมแล้วมันมี C D อะไรเงี้ย มันก็จะหาว่าเส้นทางไหนดีที่สุด อันนี้เขาจะเรียกว่า handshake เนาะ handshake ก็คือการจับมือก็คือเหมือนเป็นการ virtual ก็คือมันก็คือสมมุติไปก่อนว่าไปอะไรเงี้ย แล้วก็เออดูว่าอันไหนดีสุด แล้วก็ไม่ได้แปะว่าให้ว่าแบบว่า A ส่งให้ B นะอะไรเงี้ยแต่แปะว่าไป 1 ไป 2 นะ A ไป B นะแบบนี้มากกว่า แล้วก็ไม่ต้องเลือกว่าไปไหน ส่งเสร็จก็เคลียร์เส้นทางแล้วก็ใช้ซ้ำได้เนาะ มันจะไม่เหมือนไอตัวที่เราเรียนเมื่อกี้ที่เป็นตัว three state ตรงนี้ที่มันใช้คู่สายเต็มแล้วมันจะไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือว่ามันเป็น virtual พอมันเป็น virtual มันไม่ได้ไปจริงๆ มันก็เคลียร์เส้นทางแล้วก็ใช้ซ้ำได้ แล้วมันก็จะส่งเป็น sequence ไปเนาะ ก็ส่งก่อนก็ถึงก่อนเป็น 1 2 3 เรียง ก็มันก็จะส่งไวแต่ว่าไม่ได้ไวเท่าไอตัว datagram เพราะมันมั่วๆ แล้วมันก็ส่งส่งไปก่อนใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือว่ามันจะส่งเป็น sequence ไป แล้วก็มันจะมีข้อเสียตรงที่ถ้าเกิดว่าส่งเป็น sequence ไปแล้วมันผิดตั้งแต่ sequence แรกเนี่ยมันก็ต้องเอาใหม่หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอแบบ datagram เนี่ยจะใช้เวลาน้อยสุดเนาะ อันนี้ก็คือเขาเอามาเปรียบเทียบให้ดูว่าแบบ circuit switching เป็นแบบไหน ก็นี้ก็คือเขาจะเรียกก่อนเรียกทีละอัน เรียกว่าจะเอาอะไรบ้าง เสร็จแล้วเขาก็พอได้รับการเรียกแล้วเนี่ย accept แล้วเขาก็จะค่อยส่งข้อมูลมา แล้วก็ค่อยส่งต่อไปอะไรเงี้ย แต่ว่า virtual เนี่ยก็คือจะลองวิ่งก่อน ลองวิ่ง แล้วก็ลองวิ่งแล้วก็กลับ แล้วก็พอได้ข้อมูลกลับมาปุ๊บก็ส่ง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  ส่วน datagram เนี่ยก็คือส่งเลย ส่งส่งไปเลย ส่งส่งไปเลย ใช้เวลาน้อยสุด แล้วก็ i virtual datagram เนี่ยก็จะแบ่งเป็นแบบ external กับแบบ internal เนาะ external ก็คือแบบนี้ ก็คือภายนอก ก็คือว่ามันจะเป็นA ส่งให้B ไม่ก็ C ใช่ไหม เสร็จแล้วเขาก็จะถ้าเป็นแบบ virtual เนี่ย ก็อย่างที่บอกเนาะ มันจะวิ่งหาเส้นทางก่อนว่าไปไหน ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 D อะไรอย่างนี้ ก็อย่างเช่นอันนี้เนี่ย ก็คือว่าเขาก็ระบุไปเลยว่าไปเส้นทางที่ 1 อันนี้ก็ไปเส้นทางที่ 2 แล้วก็ส่งไปทีละอันเรียง 1 2 3 1 2 3 แต่ถ้าเป็นแบบ datagram เนี่ย ก็คือระบุเฉยๆว่า เออ ไปถึง B นะ อันนี้ไปถึง C นะ แล้วจะเรียงอะไรก็ได้ 2 3 1 3 2 1 อะไรก็ได้ ไม่ต้องเรียง 1 2 3 อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็คือมันเป็นการสำรวจเส้นทางไปแล้วว่า เออมันจะไปเส้นทางนี้เนาะ ไอปะปะ มันก็จะกำหนดไปเลยว่าไปตามนี้นะ ไม่ต้องแบบไปยึกยือที่ไหน แต่ส่วนอันนี้เนี่ยมันก็จะแล้วแต่ไปมั่วก็ได้ จะไปอันนี้ก็ได้ หรือว่าจะไปอย่างนี้ก็ได้ อะไรก็ได้ที่ถึงจุดหมายก็พอ แค่อันนี้ไปถึง B พอ มันจะไปอย่างนี้ก็ได้ เนี่ย เออ ก็อย่างอันนี้เนาะ แล้วก็ถ้าเขาแปะ C ก็คือไปอย่างก็ได้แต่ไปถึง C ก็พอประมาณนั้น Routing ก็คือการหาเส้นทาง การหาเส้นทางเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงว่ามันต้องถูกต้องง่ายเสถียรยืดหยุ่นมีประสิทธิภาพเนาะ แล้วก็อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นเลยก็คือว่ามันจะมีวิธีการหาเส้นทางที่จะไปเนี่ยอยู่ 2 อย่างก็คือแบบ minimum hop กับแบบ least cost minimum hop ก็คือเส้นทางที่ใกล้ที่สุดอย่างเช่นรูปนี้เนี่ย เส้นทางที่ใกล้ที่สุดก็คือ 1สมมติว่าจะ 1 ไป 6 อย่างเงี้ย 1 ไป 3 ไป 6 ก็คือง่ายสุด เพราะว่าผ่านแค่ 3 node ส่วน least cost ก็คือค่าใช้จ่ายน้อยสุด ก็อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็น 1 4 5 6 เราจะเห็นว่ามันใช้แค่ 1 2 3 4 แต่ถ้าเป็นเส้นทางอื่นเนี่ยก็จะถึง 6 2 5 10 เลยกว่าจะถึง 6 ค่าใช้จ่ายเยอะมาก แล้วก็การหา routing เนี่ยก็จะแบ่งเป็น 4 อย่างหลักๆ ก็คือเป็นแบบ fix ก็คือเป็นการสร้างตารางขึ้นมา แล้วก็ fix ไปเลยว่า เออ ถ้าเกิดว่า node หนึ่งเนี่ยจะไปถึง node 2เนี่ย node ต่อไปต้องไปไหนถูกสุด อย่างเช่นอันนี้1ไป 6 ใช่ไหม แล้วเขาก็กำหนดไปเลยว่า next node เนี่ยคือ 4 เพราะว่ามันถูกสุด เพราะว่า 1 ไป 6 อันไหนถูกสุดก็คือ 1 4 ถ้า 1 2 เราบอกแล้วว่ามันแพง 1 2 ไปเส้นทางอื่นก็แพงอยู่ดีอะไรเงี้ย เราก็เลยเลือก 1 4 แล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆทุกตาราง เสร็จแล้วทำตารางตรงนี้เสร็จแล้วก็ค่อยเอามาใส่ข้อมูลตรงนี้เรียงเป็นแถวตรง แบบนี้ แล้วก็ไอช่องตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นมุมทะแยงมันจะไม่มีเนาะเพราะว่ามันเป็น1 1ก็คือก็1ไป1ก็คือ node อะไรเงี้ย node มัน แล้วก็ flooding ก็คือทำให้รู้ค่าใช้จ่ายของเส้นทางนั้นๆ ก็อย่างเช่นอันนี้เนี่ยหนึ่งมันก็จะส่งไปใช่ไหมส่งไปต่างๆ ส่งไป2แล้วก็คือ2ก็รับมา รับมาแล้วมันก็ส่งต่อให้ตัวอื่น เว้นแขนที่มันรับมาก็คือเนี่ยมันรับมา มันก็ไม่ต้องส่งไปอย่างนี้แล้วมันส่งไปแค่อย่างนี้กับอย่างนี้ แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ มันก็จะรู้ cost ค่าใช้จ่ายของเส้นทางต่างๆ random คือไม่ต้องมีอะไรเลยไปมั่วๆ แล้วแต่ฉันตามใจฉันอะไรอย่างนี้ adaptive เนี่ยก็คือมันจะหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ ก็คือเขาจะกำหนดมาให้ว่า node มันมีแต่ละ node เนี่ยมันมี bias เท่าไหร่ เสร็จแล้วก็เอาค่า bias นั้นเนี่ยไปบวกกับ packet ถ้า packet ไหนน้อยสุดเนี่ยก็เลือกส่งให้อันนั้น ประมาณนั้น โอเค ทีนี้เรามาลองทำโจทย์อันนี้กัน เขาบอกว่าสร้าง centralized routing directory สำหรับ network ต่อไปนี้ ค่าใช้จ่ายทั้งขาไปขากลับเท่ากัน ก็คือสร้างไอ้ตัวนี้นี่แหละ เพราะฉะนั้นเราก็มากำหนดก่อน node อันนี้เขาเป็น A B C นะ ก็ node A node B node C แล้วเราก็สร้างเป็นตารางใช่ไหม ก็อันนี้เป็นdestination มีกี่ node หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะแสดงวันนี้ก็ต้องมี6คูณ6เพราะมันมีหก node หนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ว่าช่องนี้มีแค่ห้านะ destination next node อุ้ยโอเค แล้วก็ขยับนิดนึง แล้วก็ก๊อปวางเลย node A destination ก็มี B C D E F ใช่ไหมโอเค แล้วก็ขออนุญาตก๊อปอันนี้ปึ๊บ <coughs> แล้วก็เปลี่ยน destination นิดนึง อันนี้ก็ต้องเป็น A แล้วก็ C D E F นี่ก็เป็น A B D E F นี่เป็น node E F โอเค ก็สร้าง node มานี้แล้วก็สร้างเป็นอันใหญ่ ก็คือ A B C D E F A B C D E F แบบนี้ โอเค เป็นตาราง ก็อย่างที่เราบอกไปเนาะ มันจะ มุมทะแยงมันจะเป็นแดด โอเค ทีนี้มาดูทีละอัน node A A ไป B อันไหนถูกสุด ก็มี2เส้น เราก็เห็นแล้วว่า ก็ไป B เนี่ยแหละถูกสุด ทีนี้ต่อไปไป C A ไป C ไหนถูกสุด อันนี้ 4 อันนี้ โห ก็จะถึง ก็เป็น B เหมือนเดิม ต่อไปไป D 4 อันนี้ 3 เองก็ B เหมือนเดิม ต่อไปไป E 5 2 โอเค B เหมือนเดิม F 2 เราเห็นแล้วเนาะ อันนี้มันสั้นกว่า 2 ก็ B เหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็มาเขียนตรงนี้ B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  โอเค ต่อไป node B node B next node ก็ A ถูกสุด C B ไป C 3 นี้ E ไปแค่ 2 เองก็ E D ก็ E ไปแค่ 2 ก็ E E อันหนึ่ง F 5 อันนี้ก็ 5 นี้ 4 แต่ว่าก็ไปที่ E ก็เป็น E ก็เป็น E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  โอเค ต่อไป เอ้ย A นี้ใช่ไหม ต่อไป C ไป A 4 3 ก็ E C ไป B 3 2 ก็ E C ไป D 2 เยอะเลย B ทีนี้ C ไป E ก็ E F ไป E CF 2 CE โห5แล้วก็ F ก็เป็น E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  F นี้ต่อไป D D ไป A 4อ้าว3เองเพราะฉะนั้นไป E ดีกว่า ก็ B 2ก็ไป E ดีกว่า C ไป D 2เยอะเลยก็ไป E นี่ก็ไป E อยู่ละใช่ไหม1 F เอ๊ะเมื่อกี้ผิดไหมเมื่อกี้ D นี่นะ D ไป E D ไปอะไรนะ D ไป C 2โอเคน้อยอยู่ดี D ไป E ก็ E โอเค D ไป F ถ้าไปตาม E ก็1 2 3 4 5โอ้แต่อันนี้น่าจะเยอะกว่าเยอะเลยก็ไป E ดีกว่า ก็จะได้เป็น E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  โอเค ต่อไป E E ไป A 5 2ไป B 2เองก็ B ไป B โอเคก็ไป B เลย C ก็ไป C เลย D ก็ไป D เลย F ไป C ก่อนน้อยกว่าก็ไป C ก็จะเป็น B B C D C สุดท้ายแล้ว F F ไป A 4 5โอ้เยอะเลย1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 4 5โอ้นี่เยอะกว่าฉันไป C ดีกว่าใช่ไหม ทีนี้ไป B ห้านี่เยอะ นี่ก็ห้า อันนี้ก็ห้า สามอันนี้สี่อะ C ไป C อะสองง่ายกว่า D F ห้า สอง สาม สี่อะ C ไปน้อยกว่า E F ไป E ก็สี่ F C อะ C ก็เป็น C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  ก็เสร็จแล้วตารางของเรา ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็หมดแล้ว อย่าลืมคอมเมนต์ฟีดแบ็กกันเยอะๆนะว่าสอนเป็นยังไงบ้าง สอนดีไหม เสียงเบา เสียงดัง พูดเร็ว พูดช้า เดี๋ยวจะเอาไปปรับปรุงในครั้งหน้าครับ ขอบคุณครับ